นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ก็มีหลายช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจ ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็ มีช่อง YouTube นะฮะที่มา ติดตามถ่ายนะครับนำเสนอเรื่องราวของตาบุญชื่นนะครับแต่ว่า ทั่วไทยนิวเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะฮะนำเสนอฟรีนะครับไม่มีโฆษณานะครับตอนนี้ไม่มีนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับในการ ใช้ยอดวิวไปแลกเป็นเงินนะฮะเรานำเสนอฟรีนะครับเพื่อเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ บางครั้งอาจจะไลฟ์สดต่อเนื่องบางครั้งอาจจะไลฟ์สดเป็นช่วงนะฮะลงรูปกันบ้างนะฮะเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยมีภารกิจนะครับผมเองก็มีภารกิจ เสวินะฮะหรือว่าวิเชียงรายบุรีเนี่ยก็เนี่ยที่เสื้อส้มๆเนี่ยแต่งกายคล้ายพระนะฮะเนี่ยเลียนแบบพระคนนี้ที่อยู่ข้างหลวงตาบุญชื่น ก็ต้องคอยเดินดูแลหลวงตาบุญชื่นด้วยนะฮะบางครั้งก็ไลฟ์สด ให้ชมบ้างเป็นบางช่วงนะฮะต้องแจ้งว่าเอ๊ะทำไมไม่ไลฟ์สดเหมือนตอนอยู่ภาคเหนือนะฮะตอนนั้นหน้าที่รับผิดชอบอย่างน้อยตอนนี้เรามีหน้าที่แบ่งหน้าที่กันเยอะนะฮะ ผมต้องดูแลเรื่องสถานที่ด้วยนะครับไปวิ่งหาสถานที่ที่พัก แล้วก็เป็นวัดนะที่จะไปนิมนต์ท่านจำวัดเราก็ต้องไปดูสถานที่จัดเตรียมสถานที่นะครับประสานงานกับเจ้าที่ฝ่ายปกครอง นะครับ เจ้าวาดวัดคณะกรรมการวัดต่างๆเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่ต้องขับรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลา นะครับจึงไม่ค่อยมีเวลาว่างอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวนะฮะ ให้ได้มากที่สุดนะฮะเพื่อให้พี่น้อง ชาวพุทธที่รอติดตามชมอยู่ได้รับชมนะฮะ
ร้อนนะ ร้อนแล้วต้องเก็บตัวเอง
เสร็จแล้วน้ำยกไว้หน้าศาลานะครับเก้าอี้เก็บด้วยครับถ้ายกได้ยกเลยนะครับขอบพระคุณครับ ช่วยกัน save กู้ภัยหน่อยเพราะกู้ภัยเหนื่อยทั้งวันเลยนะครับ ยกเก้าอี้เก็บได้ช่วยยกด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ เป็นภาพที่งดงามจริงนะฮะนี่ หลังจากที่พระคุณเจ้าเนี่ยรับบิณฑบาตแล้วนะฮะพี่น้องประชาชนนะรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันเก็บเก้าอี้นะครับนี่เป็นการจัดระเบียบกันเลยนะไม่วางเกะกะให้ดูรกเลอะเทอะเกะกะตานะฮะ นี่ฮะ โมทนาบุญนะฮะมีปัจจัยอย่าใส่นะครับใคร ถ้าใครมีปัจจัยเราเก็บเลยนะครับ พี่กู้ภัยช่วยบอกด้วยบางคนอาจจะมาทีหลังไม่รู้ เดี๋ยวจะเอาปัจจัยมาถวายท่านนะฮะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
บางคนบอกอ้าวหลวงตาไม่รับปัจจัยเดี๋ยวฝากลูกศิษย์ก็ได้นะฮะไม่ได้นะครับลูกศิษย์ก็ไม่รับฝากนะฮะและห้ามด้วยนะครับไม่ได้นะเรื่องปัจจัยดีนะครับใครที่มาเดินตามหลวงตาบุญชื่นนี่นะครับถ้าไปรับตังค์ถือว่าไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นแล้วนะฮะเป็นมิจฉาชีพแล้วนะครับต้องช่วยกันดู นะครับช่วยกันดูแลสอดส่องสักนิดหนึ่งนะฮะ
ไว้หน้าศาลาเลยครับ
นี่ฮะ เป็นภาพที่ หาชมได้ยากนี่มีเงิน10 ล้านนะฮะมีเงิน10 ล้านอยู่ในบัญชีเนี่ย
ไม่ได้นะขายสิเดี๋ยวพี่จะไปจิ้มเนี่ย
ไปจ้างคนมาพันกว่าคนมานั่งศรัทธานะครับไม่ได้นะต้องตื่นมาตี 3ตี 4นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเอาเขาจ้างไหมมะจ้างวันละ500ให้ตื่นตี 3เราไหม
ได้เลยนี่เรื่องจริง
ใช่ไหมล่ะ
เป็นบุญอย่างมากเนี่ย
โอ้ จ้างให้ตื่นตี 3เงี้ยแล้วนอนสัก5 ทุ่มเอาไหมมานั่งรอตากแดดเนาะถวายน้ำมาไหมไม่มีนะ
สาธุสาธุ
โอ้นี่เป็นภาพของความศรัทธานะฮะเราบอกเลยว่ามีเงิน10 ล้านก็ซื้อภาพแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะ นี่ฮะภาพบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ เรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธนะฮะ อย่างต่อเนื่องนะฮะ เอาวันนี้เดี๋ยวหลังจากท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะฮะท่าน เก็บเครื่องอัฐบริขารเสร็จท่านก็จะออกจาริกธุดงค์ทันทีก็คาดว่าอยู่ในช่วงเวลา 7 โมงเช้านะฮะ ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมสายใหม่มุ่งหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีนะฮะมุ่งหน้าทางเจ็ดเสมียนนะครับใครที่อยู่ในเส้นทางอยากจะมานั่งรอกราบไหว้ก็นั่งร่มๆกันสักหน่อยเดี๋ยวเป็นลมแดดนะฮะหรือเป็นโรค heat stroke นะฮะ เดี๋ยวจะเดือดร้อนทีมกู้ภัยเขาสิอีกนะฮะก็ ให้หลบร่มๆก่อนนะฮะบางคนเนี่ยโอ้โหคุณแม่คุณป้ามานั่งรอกันนะฮะ 2-3 ชั่วโมงบางคนตั้งรอกันตั้งแต่เช้านะครับ เที่ยงหลวงตายังไม่มาเลยนะครับเนื่องจากว่าใช้ระยะเวลานานมากนะพี่น้องประชาชนเนี่ยนั่งรอกราบไหว้ตลอดเส้นทางนะครับจึงทำให้ท่านเนี่ยออกจาริกธุดงค์เนี่ยได้ล่าช้านะครับแต่ว่าท่านมาโปรดสัตว์นะครับท่านมาโปรดญาติโยมนะครับ ท่าน บางคนบอกว่าเอ๊ะคนมานั่งรอกันเต็มเลยเนี่ยท่านเดินช้านี่คือจุดประสงค์ท่านอยู่แล้วท่านมาเดินนะครับมาเดินเผยแผ่ศาสนานะครับการที่คนมา นั่งรอกราบไหว้ขอพรนี่คือบ่งบอกเลยว่า ท่านเนี่ยทำให้ คนนะครับชาวพุทธเนี่ยจากหลายๆพื้นที่เนี่ยนะฮะเกิดความศรัทธาและก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับ
ช่วยกัน น้ำใครนะครับ เอาไปไว้หน้าศาลาเลยครับหลวงพ่อรับแล้วเอาไปไว้หน้าศาลาเลยนะครับ หลวงพ่อรับแล้วเอาไว้หน้าศาลาได้เลยครับ
พ่อมานะ น้องเขาบอกว่าให้เอาไว้ขวด ให้เอาไว้ขวด ให้เราเอาไว้ขวด